สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่แอดเนี่ยทำเรื่องราวเกี่ยวกับรถ อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เริ่มมีกระแสนะครับว่ามันเริ่มที่จะเสื่อมความนิยมในประเทศจีนนะฮะก็ทำคลิปออกไปในคลิปที่เรียกว่าอวสานของรถ อี วี แล้วก็คลิปล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปนะก็คือรถ อี วี เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดนะก็มีหลายคอมเมนต์นะที่เข้าใจอีกหลายคอมเมนต์เนี่ยก็คือไม่เข้าใจแล้วก็กล่าวว่าแอดมานะฮะว่าแอดนี่มั่วหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะฮะแต่ว่าล่าสุดก็เริ่มมีหลายๆสื่อนะฮะเริ่มมาตีข่าวหลังจากที่เราเนี่ยนำเสนอไปนะเพราะส่วนมากเนี่ยแอดมินจะนำเสนอข่าวที่ตรงมาจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าบางช่องเนี่ยเขาก็อาจจะนำเสนอข่าวได้ช้ากว่าแต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นนะฮะแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยที่เริ่มมีบางสื่อนะเขาหยิบยกมาในประเด็นของเรื่องราวของรถ hybrid เนี่ยที่มีกระแสค่อนข้างรุนแรงนะฮะอย่างสื่อในประเทศจีนที่ชื่อว่า South China Morning Post นะฮะเขาก็ได้พูดอีกแล้วนะฮะว่า hybrid ในขณะนี้ในประเทศจีนนะฮะค่อนข้างที่จะเรียกว่ามาแรงกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวล่าสุดในประเทศจีนเนี่ยเขาได้มีคลิปนะฮะซึ่งเป็นไวรัลเป็นอย่างมากนะฮะเขาบอกว่าผู้ซื้อจำนวนมากนี่นะฮะได้หันมาซื้อรถ hybrid นะฮะเนื่องจากกังวลเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยหมดเร็วในช่วงฤดูหนาวนะฮะแล้วเขาบอกว่ามันมีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งนะฮะอย่างที่แอดเนี่ยแสดงให้ดูนะครับเขาแสดงให้เห็นว่ารถไฟฟ้าหลายสิบคันเนี่ยติดอยู่ในพายุหิมะในมณฑลหูเป่ยตอนกลางนะฮะในช่วงเทศกาลตรุษจีนกลายเป็นกระแสไวรัลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะฮะหลังจากแบตเตอรี่นั้นหมดนะฮะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความกลัวมากขึ้นในหมู่ผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและยังคงไม่น่าเชื่อถือในการเดินทางระยะไกลนะฮะแม้กระทั่งค่าย บี วาย ดี นะฮะซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ในจีนเนี่ยก็ได้ออก บี วาย ดี Qin L นะฮะและก็ บี วาย ดี Seal ศูนย์หก ซึ่งล้วนแต่เป็นตัว hybrid นะฮะที่ปรับปรุงใหม่นะฮะเป็นเทคโนโลยีเรียกว่า Plug-in Hybrid สามารถวิ่งได้ทั้งน้ำมันนะฮะแล้วก็ไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยได้ถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลนะฮะแล้วราคาของมันเนี่ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวนเท่านั้นนะฮะโดยเฉพาะรุ่น Seal ศูนย์หก นะฮะแล้วราคาของมันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็คือเพียงแค่ ห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าตอนนี้ราคาทั้งถูกกว่าความกังวลใจในการซื้อเนี่ยก็เรียกว่าน้อยกว่า บี อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะชาวจีนเนี่ยเรียกว่าทำยอดขายเนี่ยทะยานแซงรถ บี อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยในสื่อนี้นะครับเขาก็บอกอีกนะฮะว่ารถยนต์ hybrid เนี่ยคิดเป็นถึง สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะฮะของการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดในจีนแผ่นดินใหญ่ในเดือนกรกฎาคมนะก็คือที่ผ่านมานี้เลยนะแล้วก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วตามข้อมูลอุตสาหกรรมในจีนนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพิ่มเติมจากข้อมูลที่แอดเนี่ยเคยกล่าวไว้แล้วนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาที่แอดจะนำเสนอในวันนี้นะเรียกว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะฮะซึ่งมีรถยนต์ที่ชื่อว่า Hyundai นะฮะซึ่งข่าวคราวของเกาหลีล่าสุดเนี่ยถ้าเพื่อนๆพอทราบก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ solidstate นะฮะที่เขาเนี่ยออกวางเรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี แล้วนะฮะประมาณถึงหกเดือนไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นข่าวดังอยู่ระยะหนึ่งนะฮะของ Samsung เอส ดี ไอ ในประเทศเกาหลีนะฮะส่วนเรื่องราวของ Hyundai Motor วันนี้นะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวที่แอดเนี่ยเก็บไว้คนเดียวไม่ได้เลยนะฮะต้องเอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะซึ่งพาดหัวข่าวในสื่อของเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอดีตนักวิจัยของ Hyundai Motor นะฮะผู้ปล่อยข้อมูลเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงให้กับประเทศจีนนะฮะได้ถูกตัดสินจำคุกนะครับผม ซึ่งเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงนะฮะน่าติดตามแค่ไหนยังไงเชิญเพื่อนๆรับฟังกันได้เลยนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เกิดที่ประเทศเกาหลีนะโดยค่ายรถยนต์ที่ชื่อว่า Hyundai Motor นะเขาบอกว่า Hyundai Motor เนี่ยโดนแฮ็กข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะฮะแล้วก็คนที่ปล่อยข้อมูลตรงนี้ของคนเกาหลีเนี่ยถูกตัดสินจำคุกถึงห้าปีกันเลยนะฮะแล้วก็สั่งเก็บเงินอีกถึงสามร้อยล้านวอนกันเลยนะฮะโดยนักข่าวในเกาหลีนะเขาบอกว่าอดีตนักวิจัยของบริษัท Hyundai Motor นะที่ปล่อยข้อมูลทางเทคนิคเกี่ยวกับการผลิตระบบกรองเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีสำคัญของชาติเลยนะทางคนเกาหลีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสำคัญของชาติไปยังต่างประเทศนะถูกตัดสินนะครับให้จำคุกในการพิจารณาคดีครั้งแรกเลยนะถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องอุทธรณ์เลยนะฮะเข้าคุกไปเลยนะเพราะคนเกาหลีเนี่ยเรียกว่าอุตส่าห์วิจัยตั้งนานนะคุณจะเอาข้อมูลไปเผยแพร่ให้คู่แข่งได้ยังไงนะโดยเฉพาะคู่แข่งเนี่ยเป็นประเทศจีนนะก็รู้กันอยู่นะฮะขนาดอีลอนมัสก์เนี่ยเขาลองดีกับประเทศจีนนะไปเผยแพร่ข้อมูลนิดเดียวนะจีนเนี่ยเรียกว่าทำยอดขายเนี่ยแซงหน้าเทสลาไปในที่สุดนะแต่ว่าทางข่าวตรงนี้นะฮะแสดงว่าจีนเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของกองเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็พยายามที่จะเอาข้อมูลออกมานะฮะโดยคดีนี้นะครับถูกสอบสวนโดยฝ่ายโจทก์โดยอ้างอิงจากข้อมูลถ่ายโอนจากหน่วยข่าวกรองแห่งชาติเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับและคำตัดสินพิจารณาคดีครั้งแรกได้รับการตัดสินเมื่อสี่ปีที่แล้วหลังจากการฟ้องร้องนะตามรายงานของชุมชนกฎหมายเมื่อวันที่สามสิบก็คือล่าสุดนี้เลยนะข่าวนี้แอดเอามาจากล่าสุดเพราะว่าคดีตัวนี้มันยืดเยื้อมานานมากๆนะฮะหัวหน้าผู้พิจารณาคดีนะที่ชื่อว่าฮาแซงเจนะจากแผนกคดีอาญาของศาลแขวงซูวอนสิบสองนะได้ตัดสินให้นายจุดๆๆนะเขาไม่ระบุชื่อนะถูกตัดสินจำคุกถึงห้าปีนะครับและได้รับคำสั่งให้เก็บเงินอีกสามร้อยล้านวอนด้วยกันนะโอ้โหเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับในเรื่องราวตรงนี้นะฮะ ซึ่งนอกจากคนแรกนะที่แอดเนี่ยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าโดนปรับไปสามร้อยล้านวอนนะก็ยังมีอีกคนนึงนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมศูนย์วิจัยของบริษัทรถยนต์สัญชาติจีนในปัจจุบันนะแต่ว่าอดีตของเขาเนี่ยเคยเป็นนักวิจัยของบริษัทฮุนไดมอเตอร์มาก่อนนะฮะเรียกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนซื้อตัวไปหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีกฎระหว่างบริษัทกันนะว่าไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลนะฮะหรือว่าอาจจะไม่ให้ย้ายไปในการทำงานที่ลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ตรงนี้เนี่ยคนที่มีเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ปฏิบัติตามหรือยังไงแอดไม่แน่ใจนะฮะแล้วเขาบอกว่าถูกดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันนะฮะแล้วก็ยังมีพวกอีกหนึ่งคนนะฮะซึ่งทำงานภายใต้กับกลุ่มคนนี้นะฮะถูกตัดสินจำคุกสี่ปีและก็อีกสองปีตามลำดับนะฮะซึ่งขณะย้ายไปที่บริษัทรถยนต์ของจีนเนี่ยในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะซึ่งกลุ่มคนนะฮะที่แอดเนี่ยพูดถึงนะได้ทำข้อมูลเนี่ยรั่วไหลนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยี state ระบบเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะของบริษัทฮุนไดมอเตอร์และเทคโนโลยีกฟนนะฮะในวงเล็บว่าการประกอบอิเล็กโทรดเมมเบรนนะฮะซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของ stack ดังกล่าวนะข้อหาใช้ข้อมูลโดยฉ้อโกงนะฮะโอ้โหอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ dark มากเลยนะฮะที่บริษัทจีนเนี่ยเขาอยากได้ข้อมูลของเกาหลีนะฮะเขาก็เลยไปดึงตัวนะฮะคนในบริษัทของเกาหลีมานะฮะแล้วก็ พยายามที่จะมาสืบข้อมูลที่จะมาทำเกี่ยวกับกองเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนแข่งนะไม่แน่ใจว่าทั้งสองประเทศเนี่ยบาดหมางกันไปเลยหรือเปล่าฮะกับข่าวนี้นะครับแล้วสื่อยังกล่าวต่อนะฮะเขาบอกว่ากองเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้าผ่านปฏิกิริยาของไฮโดรเจนและออกซิเจนเป็นองค์ประกอบหลักของยานพาหนะเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนและหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของกองนี้ก็คือกฟนนะฮะในขณะนั้นนะฮะบริษัทฮุนไดมอเตอร์ได้ดำเนินการทีมรักษาความปลอดภัยของตนเองเพื่อจัดการข้อมูลทางเทคนิคอย่างลับๆเช่นวัสดุหรือว่าต้นทุนส่วนประกอบทางโรงงานผลิตจำนวนมากที่ใช้ในกระบวนการผลิตของการไฟฟ้านครหลวงและกองเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะไม่เปิดเผยความลับทางการค้าและข้อมูลทางเทคนิคใช้ในธุรกิจให้กับพนักงานที่เกษียณอายุแล้วนะครับในสื่อนี้เขาก็พูดประมาณว่าเขาจะไม่เผยแพร่กับพนักงานที่กำลังจะเกษียณอายุเพราะว่ากลัวข้อมูลที่จะรั่วไหลนะฮะแต่ว่า ทางกลุ่มคนนี้ก็เอาไปเผยแพร่ให้กับประเทศจีนนะฮะเกาหลีเนี่ยก็ออกมาแบบไม่อายเลยนะฮะเหมือนกับว่าต้องการที่จะตะโกนบอกประเทศจีนแล้วนะว่าเฮ้ย มาเอาข้อมูลข้าได้ยังไงข้าอุตส่าห์ทำตั้งนานเองเป็นใครวะอะไรทำนองนี้เลยนะครับ โดยผลสรุปของคดีนะฮะหัวหน้าผู้พิพากษาเนี่ยเขากล่าวว่าคดีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นคดีแบบอาชญากรรมแบบร้ายแรงเลยนะครับสื่อเกาหลีเขาบอกนะฮะว่าเขาให้ความสำคัญกับข้อมูลเทคโนโลยีมากนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมันถูกรั่วไหลออกไปอย่างผิดกฎหมายแล้วใช้แบบผิดๆนะฮะแล้วการรั่วไหลของกฎหมายตรงนี้มันเป็นความลับทางการค้าเนี่ยที่เขาเนี่ยรวบรวมและสะสมมาเป็นเวลานานนะฮะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการพยายามที่จะใช้งานเกี่ยวกับไฮโดรเจนนะฮะเรียกว่าถูกรั่วไหลไปทางประเทศจีนนะฮะไม่แน่ใจว่าพอข่าวนี้ออกไปเนี่ยทางจีนกับเกาหลีเนี่ยจะมองหน้ากันติดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นข่าวแรกนะฮะที่แอดเนี่ยนำมาเสนอนะครับ โดยข่าวต่อมานะครับเราก็ยังอยู่ในประเทศเกาหลีนะฮะล่าสุดเนี่ยนอกจากเกาหลีเนี่ยจะพัฒนาเกี่ยวกับ solidstate สำเร็จแล้วนะครับเกาหลีเขายังมีการทำแบตเตอรี่ที่เรียกว่า สี่หกแปดศูนย์ ด้วยนะครับประสิทธิภาพสูงกำลังดำเนินการอยู่นะฮะแล้วก็ แอล จี Energy เนี่ยครองตำแหน่งผู้นำเหนือคู่แข่งนะครับแล้วก็บริษัทแบตเตอรี่ ซี เอ ที แอล Samsung นะฮะแล้วก็ Panasonic รวมถึงผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะฮะต่างแข่งขันกันผลิตจำนวนมากเพื่อที่จะเป็นผู้นำตลาดเกี่ยวกับแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะครับแบตเตอรี่เนี่ย สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยคืออะไรนะ สี่หกแปดศูนย์ ก็คือเขาจะเป็นแบตเตอรี่เนี่ยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบหก มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ยาวประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตรถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะฮะตามคำกล่าวของนักวิเคราะห์และเจ้าหน้าที่ในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ชนิดนี้นะครับแล้วมันเนี่ยสามารถเพิ่มความหนาแน่นเนี่ยของพลังงานได้ถึง ห้า เท่านะครับและ output ได้ถึง หก เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับแบบ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ทั่วไปนะฮะแล้วยังสามารถเพิ่มระยะทางวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าได้อีกอย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเทคโนโลยีทั้งหมดนะฮะรวมถึงผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่เกือบทั้งหมดรวมถึง สาม บริษัทในเกาหลีได้แก่ แอล จี Energy Solution นะฮะ เอส เค Onco และ Samsung เอส ดี ไอ นะครับกำลังทำงานเพื่อผลิตในปริมาณมากหรือว่า mass product แต่ยังไม่มีบริษัทใดอ้างว่าได้ทำสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็บอกว่าทาง สาม บริษัทเกาหลีเนี่ยเรียกว่าทำงานแบบขมักเขม้นมากๆเลยนะแล้วก็พยายามที่จะมาท้าชิงกับค่ายของจีนนะฮะ แอล จี เนี่ยคาดว่าจะผลิตจำนวนมากภายในเดือนธันวาคมก่อนสิ้นปีนี้นะครับ เขาบอกว่าหากการผลิตจำนวนมากจะกลายเป็นจริงมันจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมอีกครั้งนะฮะเรียกว่าเขาพยายามที่จะดันตัวนี้มาก่อน solidstate นะเขาบอกว่า solidstate เนี่ยมันมีต้นทุนที่แพงนะแต่ว่าตัวนี้มันจะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่จะมาแข่งกับค่ายจีนนะฮะเจ้าหน้าที่ของ แอล จี Energy ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่อันดับสามของโลกรองจาก ซี เอ ที แอล แล้วก็ บี วาย ดี เนี่ยว่าแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยเป็นอาวุธที่คุณสามารถใช้เป็นการเปลี่ยนพลวัตของตลาดได้นะครับทาง แอล จี เขากล่าวนะครับ แล้วก็ยังมีข่าวอีกเล็กน้อยนะฮะว่า แอล จี เนี่ยกล่าวว่าเขาจะจัดหาแบตเตอรี่ชนิดใหม่นี้เนี่ยให้กับทาง Tesla ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าและลูกค้ารายอื่นเนี่ยก็คือมีความสนใจในเรื่องราวของ แอล จี สี่หกแปดศูนย์ มาด้วยเช่นกันนะฮะเขาบอกว่ามันมีทั้งความจุของไฟเนี่ยแรงกว่านะครับแล้วก็ สามารถวิ่งได้ระยะทางเพิ่มได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคุณนึกภาพออกไหมฮะสมมุติสามารถวิ่งได้ปกติเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลนะตัวนี้ก็อาจวิ่งได้ถึงประมาณหกร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยกิโลก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะรวมถึงเขาบอกว่าน้ำหนักของแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยจะเบากว่าแบตเตอรี่ปกติทั่วไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ Tesla เขายังพูดด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่อันดับสองของโลกรองจาก บี วาย ดี ของจีนนะเขาบอกว่าเขากำลังดิ้นรนที่จะพัฒนาแบตเตอรี่ของ แอล จี เนี่ย สี่หกแปดศูนย์ ให้กับบริษัทของ Tesla นะฮะเนื่องจากตอนนี้เรื่องการขายเนี่ยอาจจะแพ้กับ บี วาย ดี นะฮะแล้วก็พยายามที่จะหาข้อแตกต่างทางด้านแบตเตอรี่นะไม่อยากที่จะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมธรรมดาแบบทั่วไปเหมือนกับทาง บี วาย ดี นะฮะเรียกว่าจะมามุ่งทางด้าน สี่หกแปดศูนย์ นะฮะแล้วก็จะพยายามที่จะดำเนินการเกี่ยวกับ solidstate ต่อนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะมักจะถูกเรียกว่าเป็นซูเปอร์เซลล์นะฮะเนื่องจากมีประสิทธิภาพสูงกว่าปลอดภัยยิ่งขึ้นและมีต้นทุนต่ำกว่านะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ธรรมดาที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วเขายังบอกข้อมูลอีกเล็กน้อยนะฮะว่าแบตเตอรี่ประเภท สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยมีน้ำหนักเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของแบตเตอรี่แบบซองหรือแบบปริซึมที่เทียบเคียงได้นะฮะและยังคงมีความหนาแน่นของพลังงานเท่าเดิมซึ่งหมายความว่าสามารถขับได้ไกลขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะฮะที่มีขนาดเซลล์เนี่ยที่มันขนาดหนาขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับตรงนี้แอดก็เอามาฝากนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขายังพัฒนาแบตเตอรี่ solidstate นะฮะอยู่แต่ว่าตอนนี้มันยังคงห่างไกลเนื่องจากต้นทุนเนี่ยยังแพงนะฮะเขาก็เลยพยายามที่จะเร่งพัฒนาแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยแทรกโปรเจกต์เข้ามาก่อนนะฮะแล้ว Samsung เอส ดี ไอ นะฮะเขาวางแผนที่จะเริ่มการผลิตแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยไว้ที่ปีหน้าเลยนะครับโดยตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะผลิตปี สองพันยี่สิบหก นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาเลื่อนแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้การแข่งขันมันเดือดมากๆเลยนะครับเขาถึงเอาแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยซึ่งสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ไกลขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเอามาจำหน่ายเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการสร้างความแตกต่างในตลาดนั่นเองนะครับ และทางยุโรปนะครับเขาก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าหากผู้ผลิตแบตเตอรี่ของเกาหลีเนี่ยประสบความสำเร็จในการพัฒนาแบตเตอรี่รุ่นถัดไปก่อนบริษัทจะมีข้อได้เปรียบอย่างมากในการดึงดูดผู้ผลิตรถยนต์เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะหรือว่า Mercedes-Benz ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้แบตเตอรี่ปริซึมของจีนนะฮะผู้บริหารในอุตสาหกรรมนี้กล่าวนะฮะเขายังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเขาทำสำเร็จเนี่ยเขาจะสามารถแย่งลูกค้านะฮะจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mercedes-Benz ที่ตอนเนี้ยเขาไปทำที่ค่ายจีนอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดอย่างที่แอนเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า Mercedes-Benz นี่ก็ปวดหัวกับค่ายจีนเหมือนกันที่มีข่าวไฟไหม้จากอินชอนนะที่เป็นฟู่เหนิงเทคโนโลยีนะเขาทำเรื่องราวไว้นะครับจนทำให้ค่าย Mercedes-Benz เนี่ยต้องไปชดใช้ให้กับอินชอนนะฮะเรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เบนซ์ปวดหัวแล้วก็พยายามที่จะหาแบตเตอรี่เนี่ยที่ไว้ใจได้นะฮะซึ่ง สี่หกแปดศูนย์ เนี่ยก็อาจจะเป็นคำตอบในอนาคตก็ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่วันนี้แอดเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ hybrid นะฮะที่ตอนนี้เนี่ยทำยอดขายเนี่ยมากที่สุดนะฮะในประเทศจีนไปแล้วนะฮะเห็นล่าสุดเนี่ยที่สำนักข่าวในจีนเนี่ยเขามาเสนอเนี่ยก็คือกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปแล้วนะฮะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะแล้วก็ บี อี วี เนี่ยเรียกว่าทรงตัวหรือว่าบางครั้งเนี่ยลดลงแบบน่าใจหายนะฮะแล้วอย่างข่าวที่สองเนี่ยก็เรียกว่าการขับเคี่ยวนะฮะของระหว่างฮุนไดนะฮะแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยกับเกาหลีเนี่ยเรียกว่ารุนแรงกันมากนะฮะถึงขนาดแบบแย่งตัวแย่งคนขโมยข้อมูลกันเลยนะฮะจนประเทศเกาหลีเนี่ยต้องจับคนในประเทศของเขาเนี่ยเอามาจำคุกกันเลยทีเดียวนะฮะในการพิจารณาคดีนะครับเพราะว่าหาว่าเอาข้อมูลลับของบริษัทที่อุตส่าห์ทำมาตั้งนานเนี่ยเอาไปบอกกับค่ายจีนซึ่งเป็นคู่แข่งนะฮะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นการแข่งขันที่เดือดมากๆนะฮะขับเคี่ยวมากๆเลยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือการพัฒนาที่ยังคงแข่งกันต่อเนื่องในเรื่องราวของแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ นะฮะซึ่งไม่ยอมที่จะหยุดนิ่งกันเลยนะฮะหลังจากที่ solidstate เนี่ยออกมาแล้วของ Samsung นะฮะแต่ว่าเนื่องด้วย cost หรือว่าราคาของมันเนี่ยมันแพงแล้วก็การ test ของมันเนี่ยอาจจะใช้เวลานะฮะเลยออกแบตเตอรี่เรียกว่า สี่หกแปดศูนย์ เอามาก่อนนะฮะแล้วก็จะพยายามที่จะมาแย่งลูกค้าของประเทศจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่ายยุโรปนะฮะหรือว่าค่ายเบนซ์ค่าย บี เอ็ม นะครับก็เรียกว่าต้องการที่จะหาแบตเตอรี่ที่ไว้ใจได้นะฮะแล้วเราก็ต้องมาตามกันต่อนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ายยุโรปจะเลือกค่ายไหนนะฮะระหว่างค่ายจีนหรือว่าค่ายเกาหลีนะถ้ามีข่าวคราวยังไงเนี่ยแอดก็จะมาอัปเดตฉับไวกันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้แอดก็มาเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะถ้าใครชอบข่าวที่แปลกๆนะข่าวฉับไวในประเทศจีนเกาหลีหรือว่าทั่วโลกที่ใดก็ตามแอดก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านฟังกันอีกนะฮะวันนี้แอดเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้แอดลามนะครับสวัสดีครับ